เมื่อในเกมนี้ผมได้หยิบพลังแฝงของนาคอสมาผิด ดันหยิบมาเป็นพลังแฝงนกกระจิบ แต่มันดัน work เฉยเลยครับทุกคนมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง ก็ไปดูกันเลยครับ ใหม่ ปรับราคาใหม่ยกแผงถูกกว่าเดิม ที่เว็บ Golden เติมเกม มีมากกว่า 50 แพ็คคูปอง และเติมไวเข้าภายใน 5 นาที ใช้แค่ Open ID ตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้ เติมดี เติมถูกทุกเกม ต้อง Golden เติมเกมเท่านั้น
Ulti ใส่มัน ulti ใส่มัน สวยเพื่อนสวย
เฮ้ยนี่เธอทำไมถึงมี
ฮะ
skin นี้อ่ะ
เพราะเราซื้อ ID จากเพจนี้มา เพจนี้เลยแอดมินต้น TP7 เพจซื้อขายเกม RoV ที่มีผู้ติดตามมากถึง 200,000 คน มี ID ให้เลือกราคา เริ่มต้นเพียง 30 บาท ฮีโร่เยอะ skin rare รูปครบพร้อมลง rank และยังมีบริการรับซื้อ ID ราคาร้อน ขายปุ๊บรับเงินปั๊บอีกด้วยเครดิตดี รีวิวเยอะ สนใจติดต่อกับเพจได้เลย
ใช่แล้วครับ ก็อย่างที่ผมได้ spoil ไปในต้นคลิป คลิปนี้นาคอสพลังแฝงนกกระจิบจะรอดไหมนะ ต้องเท้าความไปก่อนหน้านั้นเลยครับ ผมเนี่ยก็ได้ลองไปเซตพลังแฝงเล่นๆนะครับ แล้วก็ดันลืมเปลี่ยนกลับมาเป็น Devil เกมนี้ก็เลยเป็นนาคอสนกกระจิบเฉยเลยครับ ช่วงต้นเกมเนี่ยผมบอกเลยว่าผมไม่รู้ตัวครับ ว่าผมเอาพลังแฝงนกกระจิบมา ผมก็เล่นๆไปตาม step ปกติเลย ต้นเกมเนี่ยก็มีการเกิด fight กันเล็กน้อยครับ Enzo เกี่ยวกบมาได้ ผมก็เข้าไปงัดคิสซี่ แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้อะไรครับ ก็เลยต้องถอยกันมาก่อน ฟาร์มแดงต่อสักแป๊บ พอเลเวล4เนี่ยดูเหมือนว่า map จะมืดมาก ผมก็เลยมาดักรออยู่หลังแดง ในจังหวะที่มังกรกำลังจะเกิดเนี่ยฝั่งนู้นก็ได้โผล่ตัวมา 3 แล้วก็โผล่มาอีกเป็น 4 ผมเนี่ยก็พุ่งเข้าไปงัดยก 3 ตึงๆ พยายามจะไหลต่อเก็บแวนมาได้หนึ่งแต่ฝั่งนู้นลิโป้มาซ้อนครับ โอ้โหเรียบร้อย ชัดเลย นี่ก็เป็นความเอ๊ะของผมในใจแล้วว่า ปกตินาคอสมันต้อง cooldown เร็วกว่านี้ เราน่าจะ dash หนีออกมาทันนะ แต่ว่าทำไมรอบนี้ skill cooldown นานๆแปลกๆ นั่นแหละครับเพราะเราไม่มีพลังแฝง Devil ไง แต่ในเกมนั้นผมก็ไม่ได้คิดอะไรอยู่ดีครับ เล่นตามปกติไปเรื่อยๆ และพอเราเกิดมาเนี่ยเราก็กลับมาฟาร์มฟ้ากันต่อ ขาดไม่ได้ครับ buff ที่สำคัญขนาดนี้ ผมก็ฟาร์มยาวๆจนมาจบมังกร แล้วก็เห็นว่าคีล่าฝั่งนู้นเอา dark ไปแล้ว เราก็เลยตีมังกรซะเลย แต่ดูเหมือนว่าจะมีเงาอะไรตะคุ่มตะคุ่มวิ่งมา โอ้โห คิสซิกกับคิสซี่นี่เอง แล้วเราก็ได้มังกรมาครับ แล้วผมเนี่ยก็เลือกที่จะถอยก่อน เพราะว่าใช้ skill ไปหมดแล้ว ถ้า fight ต่อเนี่ยน่าจะไม่รอด ในจังหวะที่เรากำลังจะเคลียร์ creep กลางกันเนี่ยก็เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มอ่ะฮะไม่เนียน ยกมาจังหวะนี้แล้วผมเข้าไปงัด แล้วก็สับตายเลยครับ ได้ kill กบปิ้งมาหนึ่งแต่เหมือนว่าคีล่าจะโดดใส่ Enzo ฝั่งเราครับ ผมเนี่ยก็เลยมารอซ้อน แต่ดูเหมือนว่าคีล่ามันจะมุดตัวไปฝั่งนู้น แล้วคิสซี่ก็มายก Enzo ผมก็มากันไว้ สวยเพื่อนไม่ตาย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็วน timing กลับมาฟาร์มต่อครับ เพราะว่า buff ฟ้าของเรากำลังจะเกิดพอดี buff ฟ้าลูกพ่อ และจังหวะที่ผมฟาร์มเสร็จเนี่ยก็ดูเหมือนว่าข้างล่างจะมี fight กันเกิดขึ้นครับคิสิกเข้ามารวบและจังหวะนี้ผมเข้าไปงัดแวนเก็บแวนมาได้หนึ่งจะไหลไปที่คิสซี่แต่ว่ามัน flicker ออก fight นี้ก็เลยได้แวนมาหนึ่งครับก็คุ้มๆไป แต่ fight มันยังไม่ได้จบแค่นั้นครับ เพราะว่าลูบูทีมนู้นเนี่ยจะมาเอา carry เราสุดคาป้อม และคิซี่ก็โดนสจวตแปะไปเต็มๆ และลิปโป้ก็โดนไปอีกหนึ่ง ดูเหมือนว่ากบจะเข้ามาช่วยครับ ผมก็เลยงัดไปหนึ่งที และเพื่อนก็เกี่ยวมาได้แบบนี้ก็ไม่รอดครับ และเมื่อได้ kill ข้างล่างมา 3 เนี่ย ผมก็กะว่าจะดันป้อมเลย แต่แวนมันอยู่ครับ และดูเหมือนว่าอ้าวคีล่ามาทำอะไรจ้าแบบนี้โดนอาฮายังจะกดแช่อีกแบบนี้ไม่รอดอยู่ดีกดแช่ทำไมน้องชายโอ้แบบนี้ฟินๆเลยฟาร์ม buff แดงต่อชิวๆแล้วก็เห็นว่าฟ้าฝั่งนู้นยังอยู่ครับผมก็เลยจะเข้ามาเวทและดูเหมือนว่าเพื่อนจะเกี่ยวแวนโดนแล้วผมก็งัดวืดแต่ก็ยังได้อยู่ครับแวน flicker โยกและ Enzo อยู่กลางวงแบบนี้ยังไงดีโอ้โหถอยเลยเพื่อนไม่ดีไม่ดีกลับมาเอาฟ้าที่บ้านก็ได้ถ้าจะมากันเยอะขนาดนี้เชื่อไหมตั้งแต่ผมเล่นจนมาถึงตอนนี้เนี่ยผมก็ยังไม่รู้ตัวครับว่าผมเอาพลังแฝงมาผิดแต่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเล่นได้อยู่ <laughs> หลังจากนั้นเนี่ยผมก็มาตีป้อมบนและดูเหมือนว่าจะได้ป้อมบนแบบง่ายๆเลยครับเพราะว่าฝั่งนู้นไม่รู้ไปไหน โอ้โหนั่นไงไปล่างไม่เป็นไรเราเอา dark แทนแล้วกันหลังจากที่ได้ dark เนี่ยผมก็กะว่าจะเข้าไปหยอกลูบูซะหน่อยเกือบตายครับแต่เขากด ulti เด้งเลือดเฉยโอ้โหนิดเดียวก็เลยมาตัด buff แดงซะเลยในจังหวะนี้ผมเห็นคีล่าอยู่ข้างล่างนะครับก็เลยกะว่าจะมาดักกันตรง buff ฟ้าและรอจังหวะมันวิ่งมาครับและพอมันวิ่งมาเนี่ยกบมันก็ดันรวบพอดีแล้วผมก็โดน combo โอ้โหอะไรครับเนี่ยเหมือนมันรู้ว่าชัดเลยเกิดมาเนี่ยเราก็ต้องมาทำหน้าที่ของเราเหมือนเดิมครับหน้าที่ของเราก็คือตี buff ฟ้า <laughs> ชัดเลยไม่หยอกเล่นเฉยๆหน้าที่จริงๆของนาคอสเนี่ยก็คือการแยกดันเลนนั่นเองครับจังหวะไหนที่เพื่อนไม่อยู่เลนเนี่ยเราก็ต้องไปเคลียร์ creep ให้เพื่อนนะและดูเหมือนว่าจังหวะนี้เนี่ยจะไม่มีใครมากันกลางเลยครับผมก็เลยมาตีป้อมกลางแบบชิวๆแต่เหมือนลิปโป้ก็วิ่งมาครับคีล่าเห็นแบบนั้นก็เลยวิ่งมาใส่ผมเต็มๆครับจังหวะนี้ผมก็เลยกด ulti สวนแล้วก็พุ่งออกมากะว่าจะมาซ้อนเลนล่างเล่นกับเพื่อนหน่อยแต่ว่าโอ้โหฝั่งนู้นมันยังเหลือกันครบเลยถอยดีกว่า ลาก่อนและในจังหวะนี้ creep กลางมีแค่รถถังตัวเดียวครับผมก็เลยพุ่งเข้าไปงัดเกือบได้ kill ลูบูแต่ว่ามันรอดไปได้โอ้โหไม่เป็นไรมาทำสิ่งที่สำคัญของเราดีกว่า ตีปะฟ้า <laughs> ไม่ใช่ดัน creep เลน นี่ครับจนเกือบจะ10 นาทีของเกมเนี่ยผมเพิ่งรู้ตัวเองว่าผมเอาพลังแฝงนกกระจิบมาโอ้โห ชัดเลยเล่นมาตั้งนานเพิ่งรู้ตัวแต่ไม่เป็นไรมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นมั้ง <laughs> ป้อมล่างเหลือเลือดอีกแค่ตีเดียวผมก็สอยเลยครับพอได้ป้อมล่างเสร็จเนี่ยก็เห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยอยู่ dark กัน5ตัวเลยผมก็เลยทำหน้าที่โซเดมาคอมป้อมเลยครับแบบนี้กะว่าจะเอาบาแลกต่อซะเลยแต่ว่า ฝั่งนู้นมันได้ dark กลับดีกว่าและก็ดูเหมือนว่าลิปโป้เนี่ยจะหลุดเดี่ยวโรนัลโดอยู่ข้างบนคนเดียวครับผมก็เลยโยกจากล่างขึ้นไปบนเพื่อไปซ้อนเพื่อนถอยเลยเพื่อนเดี๋ยวทางนี้พี่จัดการเองเรียบร้อยฮะหลังจากที่ได้ kill ลิปโป้เนี่ยเหมือนฝั่งตรงข้ามจะแค้นครับรีบมาซ้อนกันเต็มเลยผมเนี่ยก็โฟกัสเข้าไปงัดคีล่าแต่งัดไม่โดนเก็บคิตตี้มาได้แล้วก็มัวตัวมัวเต็งจังหวะนี้โอ้โห แลกกับแวนไปและเราก็อย่าลืมทำสิ่งที่สำคัญสำหรับนาคอสครับพอพอพอเล่นมุกนี้3รอบแล้วโหเลนกลางฝั่งนู้นอ5เลยครับจังหวะนี้ไม่ซ้อนไม่ได้แล้วครับผมก็เลยรีบวิ่งมาซ้อนเพื่อนเข้าไปงัดแวนมาแล้วก็ซอยซอยซอยโอ้โหโดนตันสวบได้แวนมา1จังหวะนี้กบจะรวบผมผมก็เลยพุ่งออกดูดเลือด creep ไปเรื่อยๆดูดเลือด creep พุ่งหนีแป๊บหนึ่งเพื่อนยื้อไว้ขอดูเลือด creep ก่อน สวยได้คีล่าแล้วแบบนี้ดันบนจบเลยแล้วกัน creep ตัวเดียวก็ไม่หวั่นครับเพราะว่าเราเป็นนาคอสสายนกกระจิบ <laughs> ชัดเลยจบบ้านเลยดีกว่า ฝั่งนู้นเหลือแค่กบตัวเดียวครับฝั่งเรามีนาคอสกับ Enzo roam พอ creep เข้าบ้านเนี่ยผมก็ซอยป้อมไม่ยั้งเลยครับจังหวะนี้ได้ป้อมมาเรียบร้อยแล้วก็ชนะไป และสำหรับใครที่ดูจนมาถึงตอนนี้ก็ฝากคอมเมนต์คำว่าสลัดทูน่าให้ด้วยครับ และสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Specheaw ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ